สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริวรรณหนูเส้ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำ นครศรีธรรมราช วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิชาการเรื่องการพัฒนาระบบการจัดการผสมพันธุ์และวิธีการผลิตแม่พันธุ์ปูทะเล Scylla paramamosain ให้มีไข่นกกระดองที่มีคุณภาพในที่กักขัง โดยมีผู้ร่วมวิจัยอีกหนึ่งท่านคือ คุณจิรรัตน์แก้วประจุ สังกัดศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสุราษฎร์ธานี ทำไมต้องเป็นปูทะเลชนิดปูขาวนะคะ ก่อนอื่นต้องเกริ่นข้อมูลนิดนึงค่ะว่า ปูทะเลนะคะ ในโลกนี้รวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยประกอบไปด้วยสี่สายพันธุ์ค่ะ คือปูเขียว ปูขาว ปูดำ และก็ปูม่วงนะคะสำหรับ Dominant Species ของไทยนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์ปูขาวและก็ปูดำค่ะ สายพันธุ์ปูขาวที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Scylla paramamosain Common Name ว่า mud crab ตัวนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่กรมประมงส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเลี้ยง เนื่องจากว่ามีการเจริญเติบโตที่ดีและก็มีความก้าวร้าวน้อย เนื่องจากความต้องการลูกพันธุ์ปูทะเลชนิดปูขาวของเกษตรกรมีจำนวนมาก ทำให้กรมประมงต้องเร่งศึกษาวิจัยเพื่อผลิตลูกพันธุ์ปูทะเลให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ก็ตามในกระบวนการผลิตลูกพันธุ์ปูทะเลนั้น ปัญหาที่เป็นคอขวดเลย คือการขาดแคลนแม่พันธุ์ปูทะเลไข่นอกกระดองที่มีคุณภาพ ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการผลิตลูกพันธุ์ปูทะเลนะคะ แม่ปูที่รวบรวมมาจากธรรมชาติ เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าแม่ปูตัวนั้นได้รับการผสมหรือว่าเก็บน้ำเชื้อไว้ในถุงเก็บน้ำเชื้อภายในตัวเมียแล้วหรือยังนะคะ ดังนั้นสำหรับแนวคิดของงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ เราก็จะรวบรวมปูทะเลเพศเมียระยะไม่สมบูรณ์เพศขั้นที่สองค่ะ immature female นะคะ จากธรรมชาติเข้ามา ซึ่งเป็นขนาดที่สามารถรวบรวมได้มากและราคาไม่สูงมากนักนะคะ เข้ามาผสมกับปูทะเลเพศผู้ที่สมบูรณ์เพศ พร้อมผสมพันธุ์ในที่กักขังด้วยระบบการจัดการและวิธีการผสมที่เหมาะสมเป็นหนทางหนึ่งที่จะแก้ปัญหาการขาดแคลนแม่พันธุ์ปูทะเล ให้ได้ผลผลิตแม่พันธุ์ไข่นอกกระดองที่สูงขึ้น และปรับปรุงคุณภาพไข่นอกกระดองให้มีไข่ที่มีคุณภาพดีต่อไปค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการศึกษาครั้งนี้นะคะ เพื่อศึกษาพัฒนาระบบการจัดการผสมพันธุ์และวิธีการผลิตแม่พันธุ์ปูทะเลไข่นอกกระดองที่มีคุณภาพในที่กักขัง วิธีดำเนินการแบ่งการศึกษาออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็จะศึกษาปัจจัยต่างๆที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์ค่ะ และก็ส่วนที่สองก็จะศึกษาประสิทธิภาพการออกไข่นอกกระดองของแม่พันธุ์ปูทะเลนะคะ ตลอดถึงอัตราการฟักเป็นตัว สำหรับส่วนที่หนึ่งนะคะ ศึกษาปัจจัยต่างๆที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์นะคะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็นสี่การทดลองย่อยค่ะ โดยการทดลองย่อยที่หนึ่งถึงสาม วางแผนการทดลองแบบบล็อกสุ่มสมบูรณ์นะคะ ใช้เวลาเป็นบล็อกหรือเป็นซ้ำค่ะ สำหรับการทดลองย่อยที่สี่ วางแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์นะคะ โดยแต่ละชุดการทดลองเนี่ยมีสามซ้ำ การทดลองย่อยที่หนึ่ง ศึกษาขนาดของปูเพศผู้และเพศเมียที่เหมาะสมสำหรับนำมาใช้ในการจับคู่ผสมพันธุ์นะคะ แบ่งออกเป็นสามชุดการทดลองค่ะ โดยทรีทเมนต์ที่หนึ่งเนี่ย ปูเพศผู้และเพศเมียที่นำมาผสมพันธุ์เนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนทรีทเมนต์ที่สองเนี่ยปูเพศเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้ค่ะ และทรีทเมนต์ที่สามก็จะเป็นปูเพศเมียที่มีขนาดเล็กกว่าเพศผู้ค่ะ สำหรับการทดลองย่อยที่สองนะคะ ศึกษาความหนาแน่นที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์ค่ะ แบ่งการทดลองออกเป็นสามชุดการทดลองนะคะ ชุดการทดลองที่หนึ่ง ใช้เพศเมียและเพศผู้หนึ่งคู่ต่อสองตารางเมตรนะคะ ทรีทเมนต์ที่สองเนี่ยใช้เพศเมียต่อเพศผู้เนี่ยหนึ่งคู่ต่อตารางเมตร และทรีทเมนต์ที่สามเนี่ยเพศเมียต่อเพศผู้เนี่ยสองคู่ต่อตารางเมตรค่ะ การศึกษาย่อยที่สามนะคะ ศึกษาสัดส่วนเพศที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์ค่ะ แบ่งเป็นสามชุดการทดลองเช่นกันค่ะ โดยชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยใช้สัดส่วนเพศเมียต่อเพศผู้หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ชุดการทดลองที่สองเพศเมียต่อเพศผู้สองต่อหนึ่งค่ะ และชุดการทดลองที่สามเนี่ยใช้เพศเมียต่อเพศผู้สี่ต่อหนึ่ง การทดลองย่อยที่สี่นะคะ ศึกษาวิธีการจับคู่ผสมพันธุ์ที่เหมาะสม เปรียบเทียบผลของการผสมพันธุ์แบบผสมรวมหมู่กับการแยกผสมเป็นชุดๆค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสองชุดการทดลองนะคะ ชุดการทดลองที่หนึ่งผสมปูเพศเมียและเพศผู้แบบรวมในบ่อเดียวกัน ในสัดส่วนเพศเมียต่อเพศผู้สี่ต่อหนึ่ง ในชุดการทดลองที่สองผสมเพศเมียและเพศผู้เป็นชุดๆ โดยแบ่งกั้นเป็นห้องๆนะคะ ในแต่ละชุดจะมีเพศเมียสี่ตัวและก็เพศผู้จำนวนหนึ่งตัวค่ะ แบ่งกั้นเป็นในบ่อเดียวกันออกเป็นห้าช่อง ศึกษาส่วนที่สองนะคะ ศึกษาประสิทธิภาพการออกไข่นอกกระดองของแม่พันธุ์ปูทะเล ตลอดถึงอัตราการฟักเป็นตัว โดยศึกษาเปรียบเทียบการเลี้ยงแม่ปูไข่แก่ให้มีไข่นอกกระดอง จากแม่พันธุ์ที่เราผสมเองจากการศึกษาปัจจัยในส่วนที่หนึ่งนะคะ มาเปรียบเทียบกับแม่ปูที่รวบรวมจากธรรมชาติค่ะ วางแผนการทดลองแบบสุ่มสมบูรณ์ โดยในการศึกษาส่วนที่สองเราจะแบ่งการวิจัยออกเป็นสองชุดการทดลองนะคะ แต่ละชุดการทดลองเนี่ยมี สิบสอง ซ้ำ คือใช้จำนวนตัวแม่ปูเป็นซ้ำนะคะ โดยทรีทเมนต์ที่หนึ่งเนี่ยเราจะใช้แม่ปูไข่อ่อนระยะที่หนึ่งที่เราผสมได้เองในที่กักขังค่ะ ในทรีทเมนต์ที่สองเนี่ยใช้แม่ปูไข่อ่อนระยะที่หนึ่งที่รวบรวมได้จากธรรมชาติ สำหรับการตรวจสอบผลการทดลองและก็การเก็บข้อมูล ในส่วนการศึกษาที่หนึ่ง การทดลองย่อยที่หนึ่งถึงสี่ เมื่อแม่ปูได้รับการผสมพันธุ์ บันทึกข้อมูลจำนวนแม่ปูที่ได้รับการผสม สำหรับการเก็บข้อมูลในการศึกษาส่วนที่สองนะคะ จะเก็บข้อมูลโดยตรวจสอบการพัฒนารังไข่ของแม่ปูทะเลทุกสองสัปดาห์โดยไม่มีการฆ่าปูนะคะ จะใช้ไฟฉายส่องเพื่อดูสันฐานวิทยา ของรังไข่ภายนอก นอกจากนี้ในการศึกษาส่วนที่สองนะคะ เราจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล เมื่อแม่ปูปล่อยไข่ออกนอกกระดองนะคะ เราก็จะมีการเก็บข้อมูลในส่วนของค่า latency period ค่ะ ค่า latency period คำนวณได้จากวันที่แม่ปูออกไข่นอกกระดอง ลบด้วยวันที่แม่ปูเริ่มขุนเลี้ยงนะคะ เป็นจำนวนวัน ความดกของไข่ค่ะ คำนวณได้จากจำนวนไข่ที่สุ่มนับได้คูณด้วยน้ำหนักไข่ทั้งหมด หารด้วยน้ำหนักของไข่ที่นำมาสุ่มนับนะคะ แล้วก็อัตราการฟัก คำนวณจากจำนวนลูกปูที่นับได้คูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยจำนวนไข่ปูที่นำมาฟักทั้งหมด สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ การศึกษาส่วนที่หนึ่งเนี่ยจะวิเคราะห์ค่าความแปรปรวนทางสถิติ Analysis of Variance นะคะ โดยการทดลองย่อยที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างชุดทดลองด้วย Tukey Honestly Significant Difference ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับการทดลองย่อยที่สี่เนี่ยเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยระหว่างชุดทดลองด้วย Independent Sample T-test ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การวิเคราะห์ข้อมูลในการศึกษาส่วนที่สอง ในส่วนของการออกไข่นอกกระดองของแม่ปู และจำนวนแม่ปูที่ได้ซูเอี้ย จะนำมาวิเคราะห์โดยการทดสอบความแตกต่างระหว่างชุดการทดลองแบบ Non-Parametric Statistic วิเคราะห์ข้อมูลแบบ Cross-Tab และ Chi-Square Test นะคะ ในส่วนของค่า Latency Period Fecundity จำนวนของซูเอีย และก็ Hatching Rate นะคะ ทดสอบความแตกต่างระหว่างชุดการทดลองแบบไร้พารามิเตอร์ ด้วยวิธี Mann-Whitney U Test มาดูผลการศึกษาของส่วนศึกษาที่หนึ่งนะคะ การทดลองย่อยที่หนึ่งที่ศึกษาเรื่องขนาดที่เหมาะสมสำหรับ นำมาใช้ในการจับคู่ผสมพันธุ์นะคะ ผลการทดลองพบว่า ทั้งสามชุดการทดลองไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติค่ะ ผลการทดลองย่อยที่สองศึกษาความหนาแน่นที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์ เมื่อทดสอบผลทางสถิติพบว่าชุดการทดลองที่สองและที่สามมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญยิ่งกับชุดการทดลองที่หนึ่งนะคะ พบว่า ปูเพศเมียต่อเพศผู้ที่ได้รับการผสมในความหนาแน่นหนึ่งคู่และสองคู่ต่อตารางเมตรให้ผลที่ดีกว่า หนึ่งคู่ต่อสองตารางเมตรค่ะ มาดูผลการทดลอง การทดลองย่อยที่สาม การศึกษาสัดส่วนเพศที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมพันธุ์ พบว่าชุดการทดลองที่สามซึ่งใช้สัดส่วนเพศเมียสี่ตัวต่อเพศผู้หนึ่งตัว ให้ผล ทางสถิติที่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญกับชุดการทดลองที่หนึ่งและที่สองโดยได้จำนวนปูเพศเมียที่ได้รับการผสมเฉลี่ย ห้าจุดหกเจ็ด บวกลบ หนึ่งจุดห้าสาม ตัว สำหรับผลการทดลองย่อยที่สี่ที่ศึกษาวิธีการจับคู่ผสมพันธุ์ที่เหมาะสม พบว่า ทั้งชุดการทดลองหนึ่งและสองมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ โดยพบว่าชุดการทดลองที่ผสมรวมในบ่อเดียวกันได้จำนวนปูเพศเมียที่ได้รับการผสมเฉลี่ย สิบจุดสามสาม บวกลบ สองจุดศูนย์แปด ซึ่งมีจำนวนตัวที่มากกว่าการผสมแยกเป็นชุด สำหรับผลการทดลองส่วนที่สองนะคะ ในส่วนของการพัฒนาของรังไข่แม่ปูทะเลค่ะ พบว่าแม่ปูที่ได้รับการผสมเองจะมีการพัฒนาของรังไข่ จากไข่ระยะที่หนึ่งจนถึงไข่ระยะที่สี่ ได้เร็วกว่าแม่ปูที่รวบรวมได้จากธรรมชาตินะคะ ซึ่ง จากกราฟจะเห็นได้ว่าแม่ปูที่ผสมเอง จะมีไข่ พัฒนาจากระยะที่หนึ่งไปจนถึงระยะที่สี่หมดในจำนวน สิบสอง ตัวเนี่ยใช้เวลา สิบเอ็ด สัปดาห์นะคะ ในขณะที่แม่ปูที่รวบรวมจากธรรมชาตินะคะ กว่าจะเป็นไข่ที่พัฒนาจากระยะที่หนึ่งจนเต็มเป็นไข่ระยะที่สี่เนี่ยใช้เวลาที่นานกว่า ซึ่งมีระยะเวลา ประมาณ สิบเก้า สัปดาห์ค่ะ ผลการทดลองที่สองนะคะ ชุดการทดลองที่หนึ่งเป็นแม่ปูที่ผสมเอง ชุดการทดลองที่สองเป็นแม่ปูที่ได้รวบรวมมาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่ง ทั้งสองชุดการทดลองเนี่ยแม่ปูทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะ ในชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยแม่ปูออกไข่นอกกระดอง หก ตัวนะคะ ออกไข่นอกกระดองคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับแม่ปูชุดการทดลองที่สองที่เป็นแม่ปูธรรมชาติเนี่ยออกไข่นอกกระดอง สี่ ตัวนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับค่า latency period นะคะ ของแม่ปูชุดการทดลองที่หนึ่งจะสั้นกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์แปด บวกลบ สี่สิบเอ็ดจุดห้าหก วันค่ะ ในชุดการทดลองที่สอง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้าแปด บวกลบ สามสิบสี่จุดหนึ่งห้า วันค่ะ แม่ปูที่ฟักเป็นซูเอียได้นะคะ ในหกตัวเนี่ยของชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยจะฟักได้ห้าตัว ในชุดการทดลองที่สองเนี่ยสี่ตัวจะฟักได้สองตัวนะคะ ในส่วนของแม่ปูไข่นอกกระดองที่ฟักเป็นซูเอียเนี่ยชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยฟักได้ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในขณะที่ชุดการทดลองที่สองเนี่ยฟักได้แค่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ จำนวนลูกปูระยะซูเอียนะคะ ของชุดการทดลองที่หนึ่งเนี่ยต่อแม่เนี่ยได้จำนวน สอง สองจุดสองเจ็ด แสนตัวนะคะ แล้วก็ชุดการทดลองที่สองเนี่ยได้ ห้าหมื่น ตัวค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การนำปูเพศเมียและเพศผู้มาผสมเองในที่กักขัง ทำให้ได้แม่พันธุ์ปูที่มีแนวโน้มการพัฒนารังไข่ จำนวนแม่ปูไข่นอกกระดอง จำนวนแม่ปูที่ฟักไข่เป็นซูเอียได้สำเร็จ ความดกไข่ ค่า latency period จำนวนลูกปูวัยอ่อนระยะซูเอีย และอัตราการฟักไข่ที่ดีกว่าแม่พันธุ์ปูที่รวบรวมได้จากธรรมชาติค่ะ การจับคู่ผสมพันธุ์ของปูทะเล ขนาดปูเพศผู้และเพศเมียที่นำผสมพันธุ์ไม่ว่าเพศไหนจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กกว่าก็ไม่มีผลทางสถิติต่อจำนวนแม่พันธุ์ปูที่ได้รับการผสม ในปัจจัยเรื่องความหนาแน่นของปูที่นำมาผสมนะคะจำนวน หนึ่ง หรือ สอง คู่ต่อตารางเมตร ให้ผลจำนวนปูเพศเมียที่ได้รับการผสมไม่แตกต่างกันทางสถิติ แต่ได้ผลที่ดีกว่าจำนวน หนึ่ง คู่ต่อ สอง ตารางเมตรค่ะ ในปัจจัยของสัดส่วนปูเพศเมียต่อปูเพศผู้นะคะ สัดส่วนปูเพศเมีย สี่ ตัวต่อเพศผู้ หนึ่ง ตัว ได้จำนวนปูเพศเมียที่ได้รับการผสมมากที่สุด การนำปูเพศเมียและปูเพศผู้ทั้งหมดผสมรวมในบ่อเดียวกัน เพื่อให้ปูได้มีโอกาสเลือกคู่ผสมพันธุ์เอง ให้ผลที่ดีกว่าการผสมแยกเป็นชุดๆค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในการทดลองครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะว่าในประเด็นของความหนาแน่นในการทดลองอะค่ะ ที่พบว่าความหนาแน่นของปูทะเลเพศผู้และเพศเมียที่เหมาะสมในการจับคู่ผสมกันคือ หนึ่งถึงสอง คู่ต่อตารางเมตร แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เพื่อความคุ้มทุน ผู้วิจัยแนะนำให้ใช้ความหนาแน่น หนึ่ง คู่ต่อตารางเมตร เพราะความหนาแน่น สอง คู่ต่อตารางเมตร มี ต้นทุนค่าพันธุ์ปูสูงกว่า ในขณะที่ได้จำนวนแม่ปูที่ผสมสำเร็จในปริมาณใกล้เคียงกันกับความหนาแน่น หนึ่ง คู่ต่อตารางเมตรค่ะ ขอบคุณค่ะ